เล่นเล่นของเล่น ื่อนก็พูดด้วยดิเพื่อนว่าเล่นอะไรอยู่เล่นแม่โคกับอะไรครับรถจิบดรถดำ,ดำไหนเพื่อนมีอะไรอีกให้ให้ดูให้เพื่อนเพื่อนดูหน่อยดิพดเพื่อนมีอะไรเพื่อนเพื่อนดูอีกอันนี้คืออะไรครับรถแม่โคสีอะไรอ่าอ่าดูรถเปื้มมีเยอะขนาดไหนตัวรถเปื้มมีเยอะไหมอันนี้รถอะไรครับรถรถอะไรครับ คันนี้ปื้มปื้มอันนี้เป็นรถสปอร์ตของปื้มอันนี้เป็นรถสปอร์ตของปื้มนะครับอ่าแลมีหนังสือออะไรครับโอ้หนังสือเรียนด้วยเอ๊ะอมแม ปื้มานปูบ่านห้ังสือกบหัวลูกงูฟักไฟเป็นไงอืมนั่นทุกคนก็ไก่ไก่ลังตูงเพไข่ลังตุงด้วยจริงเหรอ แล้วแล้วอออบอยไม้อ,อ,ไอ่ะบอยไ,ไม้คืออะไรเพิ่มเพิ่มบอกดิบอยไม้คืออะไรเพิ่มบอยบอยไม้บอยไม้คืออะไรฮะอ่านึ้ว่ารักเมลรู้ว่าพูดรักเมลมากลูกแต่อย่าไปดมมันนะเดี๋ยวจะเป็นอันนี้นะหอบนะเพิ่ม,อห,ม,มหอมไหมอย่าไปหอมมันรักรักถ<บ>่กายโดนหนู ไม่โดนหรอกพฮีมรักแมวไหมรักอออปูปมชอบกินแมวไหมไม่กินอาไม่กินแมวเหรอเอาอนาราดูหนังที่หนูจะดูหนังออนไลน์มันหายไปอ่ะไปไดูเยอไดูนาอโอย็มากเลย้นม้้น มเาแล้วัมึงวันนี้ปื้มทำไมไม่ไปโรงเรียนไม่สบายเดีย๋ยมาถามมากเติมเติมครับเติมครับจบแล้วปื้มไม่ไปเพื่อนๆในสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อน